สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมครับว่าเทคโนโลยีการบินที่ล้ำสมัยที่สุดนั้นไปได้ไกลแค่ไหน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกแบบตื่นเต้นเร้าใจกับขุนศึกคู่บัลลังก์แห่งน่านฟ้า นั่นคือ F-15E Strike Eagle นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบทั่วไปนะครับ แต่คือนกอินทรีที่ถูกอัปเกรดให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารแบบ Dual Role หรือนักรบ 2 บทบาท ที่สามารถทำภารกิจได้ทั้งครองอากาศและโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างไร้ที่ติ มันคือตำนานที่ยังคงบินอยู่และพัฒนาต่อไปไม่หยุด F-15E Strike Eagle อสูรกายแห่งการโจมตีทางลึก ขุมพลังที่ไม่ธรรมดา เร็ว แรง ทะลุพิกัด หัวใจของ Strike Eagle คือเครื่องยนต์ Pratt & Whitney FH5-PW 229 2 ตัว ที่พร้อมปล่อยแรงขับรวมมหาศาลกว่า 58,000 ปอนด์เมื่อเปิด Afterburner แรงขนาดนี้ทำให้อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักหรือ Thrust to weight ratio ของมันเกือบเป็น 1 ต่อ 1 ซึ่งหมายถึงว่ามันสามารถเร่งความเร็วได้ แม้กระทั่งขณะบินไต่ขึ้นในแนวดิ่ง ความเร็วสูงสุด ลองนึกภาพเครื่องบินที่บินได้เร็วกว่า Mach 2.5 หรือเร็วกว่าเสียงถึง 2.5 เท่า นั่นคือความเร็วสูงสุดที่ F-15E ทำได้ มันสามารถเดินทางข้ามทวีป และเข้าถึงเป้าหมายได้ในเวลาอันสั้น เพดานบิน มันสามารถทะยานได้สูงถึง 60,000 ฟุต หรือเกือบ 18.3 กิโลเมตร ที่ความสูงที่เครื่องบินโดยสารทั่วไปเทียบไม่ติด อาวุธหนักและพิสัยทำการไกล โจมตีได้ทุกที่ทุกเวลา สิ่งที่ทำให้ F-15E โดดเด่นกว่า F-15 รุ่นก่อนหน้าคือความสามารถในการแบกอาวุธ และพิสัยบินที่ไกลกว่ามาก ถังเชื้อเพลิงแนบตัว Conformal Fuel Tanks หรือ CFTs ตัวถังเชื้อเพลิงพิเศษที่แนบไปกับลำตัวเครื่องบินทำให้สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงได้มากขึ้น โดยที่ยังรักษาคุณสมบัติทางอากาศพลศาสตร์ไว้ได้ดี และที่สำคัญ บน CFT เหล่านี้ยังมีจุดติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมอีกนะครับ บรรทุกสูงสุด มันสามารถบรรทุกอาวุธรวมกันได้มากถึง 23,000 ปอนด์หรือกว่า 14,000 กิโลกรัม ตั้งแต่ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง อย่างเช่น JDAMs ขีปนาวุธรั่น ไปจนถึงขีปนาวุธต่ออากาศยานอย่าง AIM 120 AMRAAM เพื่อป้องกันตัวเอง บทบาทคู่ ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน นักบินจะจดจ่อกับการบิน ส่วนเจ้าหน้าที่ระบบอาวุธ หรือ WSO ที่นั่งอยู่เบาะหลัง จะควบคุมระบบเซ็นเซอร์ เรดาร์ และการปล่อยอาวุธทำให้มันกลายเป็นทีมเวิร์กบนฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เทคโนโลยีการบินและอาวุธนำทางสุดล้ำลึก F-15E คือศูนย์รวมของสุดยอดเทคโนโลยีครับ เรดาร์ AN/APG 82V1 AESA นี่คือเรดาร์ที่ทันสมัยที่สุด สามารถสแกนและสร้างแผนที่ภาคพื้นดินด้วยความละเอียดสูงจากระยะไกลได้ทำให้ทีมงานสามารถระบุและติดตามเป้าหมาย ได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศที่ร้ายแรง หรือในความมืดมิด ระบบ TFLIR Targeting and Navigation Pods พวกมันบรรทุก Pods สำหรับการนำทางและการเล็งเป้าหมาย เช่น Sniper ATP Advanced Targeting Pod ที่ให้ภาพความร้อนและวิดีโอที่มีความละเอียดสูงแบบเรียลไทม์ทำให้การโจมตีเป้าหมายขนาดเล็กเป็นเรื่องง่ายเหมือนปลอกกล้วยเลยนะครับ ระบบป้องกันภัยทางอิเล็กทรอนิกส์ EPAWSS ระบบป้องกันตัวเองที่ทันสมัยล่าสุด ที่จะช่วยตรวจจับและรบกวนภัยคุกคามทางเรดาร์และขีปนาวุธของศัตรูทำให้มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่อันตราย และเอาตัวรอดออกมาได้ F-15E Strike Eagle ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศที่ยืดหยุ่นและปรับตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางลึกในยามค่ำคืน การสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด หรือการต่อสู้ในอากาศ Strike Eagle ก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในสนามรบจริง ตั้งแต่สงครามอ่าวปี 1991 จนถึงปัจจุบัน และด้วยการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการต่อยอดเป็นรุ่น F-15EX Eagle II มันยังคงเป็นนักรบไร้เทียมทานแห่งยุคสมัยของเราต่อไปครับ เทคโนโลยีของมันคือเรื่องราวที่น่าทึ่งของวิศวกรรมการบินที่ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งครับ มาต่อกันด้วยเรื่องการผลิต ราคาและใครเป็นคนเบื้องหลังเครื่องบินรบสุดเจ๋งลำนี้ครับ ผลิตที่ไหนและใครเป็นคนคิดค้น เครื่องบินตระกูล F15 ทั้งหมดรวมทั้ง F-15E Strike Eagle เนี่ย มีต้นกำเนิดมาจากบริษัท McDonnellDouglas ของสหรัฐอเมริกาครับ ผู้ให้กำเนิด แม้ว่า F-15E จะเป็นรุ่นพัฒนาต่อยอด แต่คนที่เป็นคนออกแบบเครื่องบิน F-15 Eagle ในยุคเริ่มเริ่มเลยก็คือ Harry Stonecipher และทีมวิศวกรของ McDonnellDouglas ครับ โดยมีเป้าหมายคือการสร้างเครื่องบินที่เน้นการครองอากาศเป็นหลัก เพื่อสู้กับเครื่องบินรุ่นใหม่ของโซเวียตในสมัยนั้นนะครับ การพัฒนา E-Model สำหรับรุ่น F-15E Strike Eagle นี้ถูกพัฒนาขึ้นมาภายหลัง เพื่อตอบโจทย์การเป็นเครื่องบินนักรบ 2 บทบาท ที่โจมตีภาคพื้นดินได้ด้วย ซึ่งบริษัท McDonnellDouglas ก็เป็นผู้รับผิดชอบหลักในการออกแบบ และผลิตรุ่นนี้ขึ้นมาในยุค 80S ครับ ปัจจุบัน ทางบริษัท McDonnellDouglas ได้ควบรวมกิจการกับ Boeing ในปี 1997 ดังนั้นถ้าพูดถึงผู้ผลิตในปัจจุบันก็คือ Boeing นั่นเองครับ ผลิตที่ไหน โรงงานผลิตหลักของเครื่องบิน F-15 อยู่ในสหรัฐอเมริกาครับ โดยโรงงานผลิตหลักในปัจจุบันคือที่เซนต์ลุยส์ มิสซูรีครับ ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เรื่องราคาของเครื่องบินรบสุดยอดแบบนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราพูดถึงรุ่นไหนและยุคไหนครับ เพราะมีการอัปเกรดอยู่ตลอดเวลา F-15E Strike Eagle รุ่นดังเดิมนะครับ ในช่วงปีที่เริ่มเข้าประจำการ ราคาต่อหน่วยของมันจะอยู่ที่ประมาณ 31.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าเป็นราคาที่ประเมินในปี 2009 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ F-15EX Eagle II รุ่นใหม่ล่าสุด ปัจจุบันนี้ทางกองทัพอากาศสหรัฐได้สั่งซื้อรุ่นพัฒนาล่าสุดที่ชื่อว่า F-15EX Eagle II ซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยกว่า F-15E มาก ด้วยเรดาร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ทั้งหมด ราคาต่อหน่วยของ F-15EX ที่มีการประมาณการในปัจจุบันจะสูงขึ้นไปอีกนะครับ โดยราคาอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 97 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำ นี่คือเฉพาะตัวเครื่องบินเปล่านะครับ และถ้าใส่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์อย่าง EPAWSS และ pod เล็งเป้าหมายครบชุด ราคาอาจจะพุ่งไปถึง 117 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเจาะลึก F-15E Strike Eagle ในวันนี้ เราได้เห็นทั้งความเร็วระดับ Mach 2.5 plus ที่แทบจะหยุดโลก ขุมพลังจากเครื่องยนต์ Pratt & Whitney 2 ตัว ระบบเรดาร์สุดล้ำอย่าง AN/APG 82 V1 AESA และแน่นอนความสามารถในการแบกอาวุธหนักกว่า 23,000 ปอนด์เพื่อทำภารกิจ Dual Role ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์โดยบริษัท McDonnellDouglas ในอดีต ซึ่งตอนนี้ก็คือ Boeing หรือราคาสุดอลังการที่พุ่งไปถึงกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง F-15EX ทั้งหมดนี้ยืนยันว่า F-15E Strike Eagle คือสุดยอดเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อชนะในทุกสมรภูมิ มันไม่ใช่แค่อากาศยาน แต่เป็นมรดกแห่งการครองอากาศที่ยังคงทรงพลังและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ และคุณล่ะครับ คิดว่าเทคโนโลยีอะไรใน F-15E Strike Eagle ที่ทำให้คุณตื่นเต้นที่สุด มาพูดคุยกันต่อได้เลยนะครับ